มาดูครับมวยยกสุดท้ายคู่ที่ 4 ครับศึกพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนี่ น้ำเงินนี่มีฉีดยา 300,000 บาทครับ โอ้ 300,000 บาทจะได้หรือไม่ครับ ยังคงเดินต่อเนื่องครับ ระหว่างปิ่นเพชรอเนกชัยครับทางด้านมุมแดง ส่วนน้ำเงินครับกล้าศึกออู๊ดอุดรครับ 300,000 บาทอาชีพให้น้ำเงินครับ ยาหยอกฤทธิ์หรือไม่ครับ ยกสุดท้ายให้ดูยกเดียวพอครับโอ้โห 300,000 บาทครับ 300,000 บาทอาชีพน้ำเงิน นี่ครับ 300,000 บาทจะไปอยู่ที่ไหนครับ ก่อนปล่อยตัวยก4นี่แดงต่อ3ช่วงตัวครับแต่ว่าครบ4ยกราคากลับมาอยู่เสมอน้ำเงินแล้วก็มีฉีดยาให้น้ำเงิน 300,000 ครับ ระหว่างปิ่นเพชรอเนกชัยครับมวยด้านมุมแดงกับกล้าศึกออู๊ดอุดรครับยาหยอกฤทธิ์หรือไม่ครับ 300,000 บาทครับมวยเด็กๆแบบนี้ครับเพราะว่าชกกันสนุกจริงๆครับ โอ้ดูบรรยากาศในเวทีครับ ดูบรรยากาศในเวทีครับโอ้ เจียวไปหมดครับเจียวไปหมด ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับดูครับ ปิ่นเพชรได้แข้งขวาเมื่อกี้นี่ออกมาคุมเกมเลยครับ ส่วนกล้าศึกก็มั่นใจในผลงานครับ4 ยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าบีบหัวใจเหลือเกินครับบรรยากาศในเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ 300,000 บาทจะออกฤทธิ์หรือไม่หรือเปล่าครับรอติดตาม หมดยกสุดท้ายครับดูครับ บรรยากาศในเวทีนี้ปั่นป่วนไปหมดครับ ชก2 นาทีพัก2 นาทีครับเรียนย้ำให้ทราบดูครับว่า 300,000 บาทจะไปในแนวทางไหนครับ นี่ครับ ครบยกนี้ราคามีทั้งแดงและน้ำเงินครับมั่วไปหมดครับ กรรมการชูมือ โอ้โหน้ำเงินครับ ฉีดยา 300,000 บาท ออกฤทธิ์ครับโอ้โห แซงครับทางด้านกล้าศึก ออู๊ดอุดรครับพลิกแซงแล้วก็คว้าฉีดยา 300,000 บาทให้กับทางด้าน ไอ้ไปโอ้ต้องบอกสนุกจริงๆครับคู่นี้ โอ้โห ดูบรรยากาศบนล็อกครับ นี่ครับโอ้โห 300,000 บาทครับแซงเฉยเลยครับทางด้าน กล้าศึกออู๊ดอุดรครับแซงเอาชนะทางด้านปิ่นเพชรอเนกชัยไปแบบสุดมันครับ คว้าเงินรางวัลพิเศษ 300,000 บาทครับอัดฉีด โอ้โหสนุกจริงๆครับ โอ้มีโอกาสเจอกันอีกครั้งแน่นอน โอ้โหชกกันนี่ครับเราอุดรขึ้นมารับนักมวยเลยครับ 300,000 บาทกินดิ้มครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเดินทางมาถึงมวยคู่ที่ 5